หมัดอะไรของผมไม่รู้แต่ผมจำได้ว่าหมัดท่าเนี่ยผมล้วงเข้าท้องไปเนี่ยนะ
มีควงมันด้วยเหรอ
มีควง
เฮ้ย
ควงเข้าไปปุ๊บแล้วผมก็ออกมาแล้วผมก็ใส่ใส่เนี่ยแหละแต่หมัดควงมันขึ้นไปแล้วขึ้นมาสามสามหันมาที่มุมเฮกันทั้งสนามเลย
เออ อือหือ
เนี่ยขึ้นมาสามสาม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหารุนแรง เพศ และการใช้ภาษาเพื่อให้เป็นอรรถรสในการรับชมเท่านั้น เรื่องราวทั้งหมดเป็นแค่เรื่องราวกาลครั้งหนึ่ง ไม่สนับสนุนให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบพฤติกรรม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ หนึ่งล้าน subscribe และฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและการอัปเดตทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ผู้หญิงเขาร้องไห้คือยังไงผมก็ไม่หลุดหรอกเขาจะเอาผมเข้าใจไหมผมก็เลยรับพอผมเซ็นรับปุ๊บเขาบังคับผู้หญิงเซ็นด้วยเขาไม่ปล่อยเขาเซ็น
ไม่เป็นอย่างที่เขาพูดไว้
ไม่เป็นเสียคำพูดครับผมแล้วก็เอาไปเข้าไปเป็นคู่คดีกัน
ความโชคร้ายไปตกอยู่กับน้องผู้หญิงคนนั้นอีก ซึ่งเป็นแฟนของเรา
ใช่แต่ตอนนั้นคือผมก็บอกเขาไปแล้วว่าให้สู้ไปสู้อย่างเดียวปฏิเสธอย่างเดียวผมก็ไม่รับหรอกตอนนั้นคือผมก็สู้เพราะว่าผมให้สองคนนี้ปัดแต่เขาแยกสำนวนกันตอนนั้นแต่คือว่าเขาช่วยได้เพราะเขาเป็นพยานแล้วทีเนี้ยก็ส่งตัวเข้าข้างใน
อืม ครับ เอาล่ะนะครับ สุดท้ายก็จบที่ สองพัน
สองพันครับ
นะฮะ แล้วก็ร่วมกันจำหน่ายกับแฟนผู้หญิง
ครับ
ก็เข้าไปที่เรือนจำอีกรอบหนึ่งคือเรือนจำชลบุรีนะกลับบ้านเก่าอีกครั้งนะ
ชลบุรีครับ
หลังจากที่ปีพศสี่สิบสองเข้าไปแล้ว ปีนี้เข้าไปรอบนี้ปีอะไรฮะ
ปีสี่เจ็ดแล้วคือรอบนี้เข้าไปคือว่าต้องย้อนก่อนคือว่าแดนสองนั่นคือแปลว่าเป็นผมลืมบอกไปว่ามันเป็นแดนฉี่ม่วง
เกี่ยวกับสิ่งเสพติด
เกี่ยวกับสิ่งเสพติดแดนห้าจะเป็นแดนเสือเขาเรียกกันครับผม
หมายถึงรวม
คดีฆ่าปล้นฆ่าจะอยู่แดน
พวก พวกอุชกัน
อุกชะกันแล้วก็คดียา สองพัน เม็ดขึ้นคือว่าเป็นคดีใหญ่แล้วคือว่าก็จะอยู่แดนนี้เหมือนกันคดียา
อืม
สองพัน จะอยู่แดนนู้นแต่ต่ำกว่า
ครับ
สองพัน ก็จะอยู่แดนสองเหมือนเดิมอันนี้ผมว่าเข้าไปผมไปอยู่แดนแดนห้าทีนี้ผมก็ไม่ได้โทษไอ้สองคนนั้นหรอกมันก็เข้าไปด้วยกันแต่แยกสำนวนกันเสร็จทีนี้ผมบอกว่าช่วยผมนะต้องปัดผมผมก็ให้คนโตไปคุยกับเขาเขาก็รับปากว่าจะช่วยผมทีแรกแล้วบวกกับว่าทะแนะ
ครับ ที่เป็นผู้ต้องขังเนี่ยนะจบทะแนะมา
ใช่ จบทะแนะมาเขาก็
อืม แนะนำว่าไงฮะ
สู้เหอะสู้ก็ตายไม่สู้ก็ตายสู้ถ้าแพ้แค่แค่สามสามถ้าชนะกลับบ้านแต่ถ้ามึงรับมึงติดแน่ยี่สิบห้าผมก็เลยสู้คือเห็นทนายบอกว่าถ้าพยานเนี่ยเขาปัดเราเราโอกาสหลุดเยอะผมก็คุยกับพยานแล้วพี่ไงผมก็ปัดพี่อะไรประมาณนี้
หมายถึงสองคนในเด็กสองคนนี้
ใช่ครับใช่ผมก็เตรียมไว้ทีนี้บอกมึงปัดเดี๋ยวกูออกไปกูส่งเองอะไรประมาณนี้ผมก็ให้คนคือให้ญาติเรานี่แหละเอาเงินมาให้เขาให้พ่อแม่เขาคนละแสนสมัยนั้นมันก็เยอะนะ
ถูกไหมฮะพยาน ครับ
เพื่อที่แบบให้ปัดเราเพราะเขาเป็นพยานประจักษ์แล้วทีนี้พอจังหวะขึ้นขึ้นศาลเขาไม่ได้ปัดเบิกผมไม่ก่อนใช่ไหมผมเบิกเขาเป็นพยานประจักษ์แล้วเขาตัดสินมาแล้วสองคน
เท่าไหร่ฮะสองคนที่เขารับไปคนละเจ็ดพัน
อีกคนแปดปีเยาวชน
อืม
อีกคนหนึ่งสิบสองปี
อื ม
เยาวชนเหมือนกันรับสารภาพส่วนผมขึ้นไปปุ๊บผมเบิกไปเขาไม่ปัดขึ้นไปผมช็อตเลยทนายก็ช็อตช็อตกันหมดพอมารู้อีกทีตอนลงศาลเขายกมือขอไหว้ผมบอกขอโทษแต่ตอนนั้นผมไม่ทันแล้วผมสงบอติสติอารมณ์ไม่อยู่ผมก็ตบผมต่อยสองคนนั้นเสร็จปุ๊บในกรงสิงโต
อืม
แล้วผมก็เอาเชือกมัดคอเชือกในถังขยะเชือกฟางอ่ะแล้วผมก็มัดแล้วทีนี้ตำรวจศาลมาไขเข้ามาไขเข้ามาให้หยุดเหตุการณ์ไว้ก่อนแล้วครับ
อืม ครับ ครับ
ตำรวจศาลบอกให้ผมคิดว่ายังเหลือสองศาล
อืม
อืมผมก็เลยคิดได้ว่าเออผมก็เลยปล่อยเชือก
แล้วชั้นต้นตัดสินเรามาเท่าไหร่
สามสิบสามปีสี่
จำไว้เลยนะใครที่เคยทำอยู่นะจะบอกว่าตัวเองเลิกลดละมาแล้วสามเดือนปีหนึ่งสองปีถ้าข้อมูลอยู่ในระบบพวกนี้นะครับผมนะคุณก็ยังจะโดนได้อยู่
ครับ ใช่ครับ
นี่นะและนี่คือบทเรียนแบบอย่างราคาแพงเลยของชีวิตถูกไหมฮะแล้วไงต่อครับ
แล้ว แพงเลยรอบนี้แพงแพงแพงมาก แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยมึงหยุดคือว่ามึงเหลือสองศาล
ครับ
ผมก็เลยหยุดเขาก็ร้องไห้แหละเขาก็ยกมือไหว้เรา
ครับ
แล้วเขาก็เลยผมก็เลยถามทำไมมึงถึงไม่ปัด
เขาบอกเหตุผลไหม
เขาบอกว่าตำรวจศาลบอกว่าตอนที่มึงขึ้นไปตัดสินเนี่ยเบิกมึงขึ้นไปสอบเนี่ยแม่ญาติเขามาญาติเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามึงช่วยถ้ามึงช่วยมันมึงตัดแม่แต่ลูกเออแม่เขาก็บอกว่าถ้าเกิดช่วยผมเนี่ยเขาจะตัดแม่แต่ลูกไปเลยเนี่ยผมมาท้าความคือกลับไปคือว่าตอนที่ไอผมให้ญาติผมเอาตังค์ไปให้เขาเนี่ยเขาไม่รับแล้วผมไม่รู้ว่าเขาไม่รับเพราะญาติผมเขาก็เอาตังค์ไปเขาไม่บอก
อ๋อ โอ้โห ชีวิตนะนี่นะมันเป็นอย่างนี้นะคนดวงมันจะติดคุกอะฮะยังไงก็ติดคุก
เขาบอกว่าตังค์แค่นี้ซื้อชีวิตลูกเขาไม่ได้เขาบอกงี้
ครับ ญาติเขาเนี่ยแม่เขาเนี่ยแสดงว่าโทษเราที่ทำให้ลูกเขาโดนจับครั้งนี้
โทษเรา ใช่แล้วเขาบอกว่าถ้าลูกเขาติดผมก็ต้องติดส่วนผู้หญิงก็ยกฟ้องไปเพราะเขาก็เอาแค่ผูกว่ากะรอให้ผมรับอย่างเดียวเขาก็อ่านว่าไม่เกี่ยวไม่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 มีส่วนเกี่ยวข้องก็เลยยกไปกลับบ้านไป
อืม ครับ หากใครดูคลิปนี้อยู่สนใจติดต่อโฆษณาไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารหรือผลิตภัณฑ์ทุกชนิดสนใจติดต่อได้ที่แอด โค้กซีโร่รับประกันคุณภาพในการทำงานแบบมืออาชีพแต่กว่าจะกลับบ้านน้องผู้หญิงก็ต้องเข้าไปไปโดนกักขังประมาณสองปีนี่นะมันไม่ไม่มันไม่สมควรนะแล้วก็ไม่ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยถูกไหมฮะแต่สุดท้ายก็ยกฟ้องไป
สู้กันดิ ใช่ครับ ยกฟ้องไป
อืมแต่ทีนี้พอเขาอธิบายเหตุผลปุ๊บเราเริ่มคลายโทสะลงแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ หายโกรธเขาเราก็ไม่โทษเราโตพอนะเราก็ไปขอโทษเขาแหละพี่ขอโทษอะไรประมาณนี้ไม่เป็นไรพี่เลยจนทุกวันนี้เขาก็ออกไปได้งานได้อะไรทำทำดีกันหมดแล้วเขาก็เลิกกันหมดแล้วนะแล้วจังหวะตอนนั้นคือก็กลับมาก็ใช้ชีวิตคือรับสภาพแล้วแต่ใจเรายังไม่รับตรงที่ว่าเราเหลือสองศาล
ครับ ที่เรา ครับ ครับ เพราะว่าเราสู้ต่อ
ใช่เราสู้ต่อถูกครับ
ถูกไหมฮะ อืม
แล้วทีนี้วันนั้นผมออกศาลกลับมาออนเขาไปมีเรื่องมีเรื่องกันเด็กศาลเด็กเยาวชนเนี่ยตีกันตีศาลเด็กมาแล้วเขาก็เข้ามา
ครับ อ๋อ
โดนย้ายเข้ามาแล้วเราออกศาลกลับมาเราไม่รู้อะไรมารู้อีกวันวันจะมีเรื่องแล้วเพราะผมส่วนมากถ้ามีอะไรเนี่ยผมจะเป็นคนที่มีเหตุผลเป็นคนห้ามจะคอยแบบว่าเอ้ยออสมึงอย่าออสมันร้อน
ครับ
เราก็เลยบอกว่าพี่ออสมีเรื่องอะไรเมื่อวานมันมานี้อะไรสักอย่างนี่แหละผมไม่รู้จำไม่ได้เลยก่อนออสบอกว่าไม่ได้ยอมไม่ได้ยังไงยอมไม่ได้ผมบอกงั้นเดี๋ยวเข้าร้านก่อนตอนนั้นผมอยู่ร้านค้า
ครับ
แดนห้าผมก็เดินเข้าร้านผมอยู่แม่อะไรกันนะพอผมหันหลังเขาแล้วนะแม่งไปตีกันตีกันยกพวกตีกันตะลุมบอลกันผมอยู่ในร้านผมก็มองมาอย่างเดียวจังหวะมองมาโพพาโพพาทั้งไม้ทั้งอะไรกีตรงกีตาร์ตีกันพอจะรอระงับเหตุก็เป่าเจ้าที่เรียกผจรรวมหมดเลยระงับเหตุให้มอบมอบมอบเหมือนจราจรเลยนะหมอบหมอบเสร็จปุ๊บออกไปผมก็ออกไปดูร้านค้า อย่ามุงอย่ามุงผมเห็นออสนั่งอยู่โดนลากเข้าฝ่ายแล้ว
อืม
ออสไปตีเขาก่อนเขาก็ไล่รายชื่อรีรายชื่อเลยบ้านที่อยู่ด้วยกันมีใครมั่งอะไรเงี้ยเขาจะย้ายแดนแยกเอาไปไหนได้เขาจะย้ายแต่ว่าผมแม่งซวยดิผมตัดสินแล้วตอนนั้นพอเช้าอีกวันแม่งย้ายผมไประยองแผลนี่แผลเดียวเลยตอนนั้น
ที่ยกพวกตีกันเนี่ยนะ
ใช่แต่ออสยังไม่ตัดสินออสยังอยู่คือว่าศาลเด็กเรียงแถวตรงนี้หน้าหน้าฝ่ายพวกบ้านผมอยู่ตรงนี้หน้าฝ่ายอ่าผมก็นั่งอยู่ออสนั่งอยู่นั่งอยู่แต่ตอนผมไปผมไปทีหลังเขาประกาศเรียกชื่อผมก็เลยเดินออกจากร้านค้าไปไปถึงปุ๊บเขาเถียงเขาบอกไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวย้ายแม่งหมดเลยเขาบอกอย่างนี้
ครับ อืม
แต่อย่าคำว่าย้ายแม่งหมดนี่ผมไปคนเดียวดิเพราะว่าออสยังไม่ได้ขาด
มีเราเด็ดขาดอยู่คนเดียว
ใช่แล้วศาลเด็กเขาก็แค่โยกแดนมาฝั่งนี้เฉย
อืม ครับ
มาฝั่งแดนสองเช้ามาให้ผมเก็บของตีตวนไประยอง
ครับ ปีพศสองพัน
สี่เจ็ด
ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะไปอีกหนึ่งเรือนจำนะคือเรือนจำกลางระยองไปคนเดียวเลยโทษสามสิบสามปีไปด้วย
ไปถึงปุ๊บเจ้าหน้าที่เหมือนกับแบบหมายหัวฝากว่าจัดมันหน่อยว่ามันตีกันมาอะไรเงี้ย
สลักหลังไปเขียนหัวทะเบียนไป
ใช่ ใช่ไปถึงปุ๊บระยองเข้าระยองไปปุ๊บหัวหน้าฝ่ายเขาเลยว่าเฮ้ยมึงมีอะไรเรื่องอะไรมาผมบอกผมไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องได้ไงเฮียมึงตีกันมาเหรอเขาแทงมาเนี่ยอะไรเงี้ยเขาตีกันจริงครับท่านแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ตีอยู่กินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยเอามึงเข้าแดนสี่เลยตอนนี้แดนสี่เป็นแดนค่ายมวยผมกะว่าจะจะคงจะได้เข้าแดนสามเพราะแดนสามเป็นของแบบชลบุรีอยู่เยอะตอนนั้นอ่ะแม่งเอาผมเข้านี่ดิสี่ดิ
ครับ ซึ่งก็เป็นแดน
แดนของแบบว่าแดนเขาเรียกว่าแดนแรกรับแต่คือคนเด็กระยองนั้นเลยถ้าเป็นเด็กชนหรือเด็กพื้นที่พื้นที่อื่นเนี่ยก็มีมีไม่กี่คนอ่ะป่าปลายอ่ะนี่ก็เลยเอาผมเข้าไปมันเป็นค่ายมวยใช่ไหมผม
ครับ ครับ อ๋อมีค่ายมวยอยู่ในนั้นด้วยถูกไหม
มีมีปีนั้นซื้อว่ามันจะเป็นปีที่สองละจากสามัคคีเกมเรือนเรือนจำมีการแข่งกีฬาตอนนั้น
ครับ แต่ปีแรกอ่ะมีไปแล้ว
ปีไปแล้ว
อ่ะแล้วเข้าไปอยู่ในช่วงเข้าข่ายจะปีที่สองอืม
ปีสองคือดำเนินการไปกำลังแบบว่าได้ที่อ่ะผมใส่ตัวทำโทษไปนะแต่ไม่ใช่หกข้อนะผมใส่หกเก้าข้อ
ความผิดวินัยอืม
อ่าตัววินัยไปผบแดนมาถึงปุ๊บไม่ไหนก็สอบประวัติผมผมก็บอกมาจากชลบุรีครับผมตีกันมาเหรอในฝ่ายแทงมาผมก็อธิบายเหมือนเดิมว่าผมไม่ได้ตีแต่ผมกินข้าวอยู่ด้วยกับเขาเดี๋ยวมึงอยู่แดนกลางก่อนเลยสิบกว่าวันผม
แดนกลางนี่หมายถึง
กองกลางนี่แหละความหมายคือว่าคนอื่นคือเขามีกองงานหมดคือผมจะโยนคล้ายๆแบบว่าแดนกลางคือว่าฝึกมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ฝึกใส่ตัวทำโทษเดี๋ยวผมจะฝึกอะไรผมก็หนักใช่ไหมแล้วผมก็มึนอะความที่มึนอยู่แล้วอะหัวหน้าเขาเลยส่งขึ้นกองงานผมก็ไม่ทำงานอีกหัวหน้ากองงานก็แทงกลับมาหาผบแดนว่ามันไม่ทำงานเลยอะไรเลยเอามันลงไปแดนกลางอีกทีไปฝึกฝึกผมเองผมไม่ฝึกอันนี้เขาเลยบอกว่าเอาเอาอย่างนี้แล้วกันนี่ก็เริ่มเลยว่าเขาก็แบบว่าจัดหนักผมแหละเขาเสนอมาว่าถ้าเกิดมึงยืนได้สามยกกูถอดตัวให้มึง
อืม หมายความว่าอะไรฮะยืนได้สามยก
เขามีนักมวยอยู่แล้วใช่ไหมทีแรกแล้วนักมวยเขาเอานักมวยขึ้นมาลงนวมกับผมที่แรกอ่ะแล้วผมก็ไม่รู้
ครับ ซึ่งเราใส่ตัวด้วยนะ
ใส่ตัวใส่ตัวตอนนั้นผมก็เลยว่าได้ใจผมก็อยากจะถอดนะเพราะเขาไม่มีกำหนดอ่ะเขาก็จัดคนก็ลงมาจากกองงานมาดูเทียบเลย
อืม ครับ
แต่เขากล่าวว่าผมมานอนแน่นอนเขาก็เอานักมวยเขาขึ้นมาตัวเล็กกว่าผมแหละแต่แต่ผมว่าแม่งแม่งจัดอะตอนนั้นผมว่าเขาจัดนะแล้วเชือกเวทีผมจำได้ว่ามันเป็นแบบว่าเชือกเวทีนี่แหละแต่มันไม่ยังไม่พันก็เทป
อ่ ยังไม่มีก๊อตเทปซึ่งมันบาดแน่นอน
<laughs> โอ้โห
อ่า
ทีนี้ผมว่าขึ้นไปผมเข้าไปผมตอนนั้นคือว่ากินอยู่กันสี่คนมีโอ๊ตคอไลน์
มีโอ๊ตคอไลน์ที่เจอโอ๊ตคอไลน์แล้วที่แดนนี้ถูกไหมอืม
<laughs> เจอโอ๊ต ใช่เพราะว่าส่วนมากถ้าเกิดไม่ใช่คนพื้นที่ก็จะอยู่ด้วยกัน
อ๋อโอ๊ตก็รับสิงห์แม้วไว้
อ่า ครับเข้ามาอยู่เมื่อกี้ข้าวกับโอ๊ตน้องโอ๊ตแล้วก็เพื่อนโอ๊ตอีกคนนึงทั้งหมดมีสี่คนเขาลงมาหมดทั้งกองงานเลยเหมือนกับแบบเขาแอนตี้ผมเขาไม่ค่อยชอบกัน
ครับ อืม
เพราะผมมึนอะไรประมาณเนี้ยพอขึ้นเวทีเขาเอาขึ้นมาเลยสักลายหมดเลยนะคนนั้นเต็มคอเลยอะไรเงี้ยผมก็นึกใจโอ๊ตเนี่ยแหละเป็นคนถามว่าพี่ยืนไหวไหมโอ๊ตมันรู้แต่มันไม่บอกผมไงว่าคนนั้นคือใครอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยบอกไหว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 เราอาศัยว่าเคยผ่านค่ายมวยมาหมายถึงว่า
อ่า ครับ เคยผ่านตอนไหน
เคยผ่านตอนสมัยเด็กๆตอนนั้นคือ
อ๋อหมายเด็กๆตอนที่อยู่
แต่ไม่ได้ซ้อมจริงจังคือจะไปซ้อมกับแม่ตีอะไรประมาณ
ในค่ายทหารนะนะอ๋อมีค่ายมวยใช่ไหมฮะอืมไปครูภาครักจำมาไว้
ในค่ายครับครับ มีมีค่ายมวยของทหารยิมเลย รักจำไว้
ครับ
เอ้ผมก็ว่าผมน่าจะรอดอะไรประมาณเนี้ยนี่โอ๊ตมันก็เล่นไปมันมีการพนันด้วยแหละ
อืม
มันก็เล่นไปว่ายืนได้อะไรประมาณเนี้ย จังหวะจับเวลาหัวหน้าเขาก็กล่าวว่าเรียบร้อยผมก็เรียบร้อยเหมือนกัน
เดี๋ยวแน่
ผมหนีดิผมมันหนีโค้งเคงโค้งเคงโค้งเคงไปทีหลังมาต่อยทีแรกผมโดนหมัดเข้าไปตรงประมาณลิ้นปี่เลยแหละเฮ้ยไอ้ที่
ตรงนี้นะ
อ่าจุกแต่ผมก็ยืนยืนอยู่ผมก็ฉากออกแล้วผมผมรู้แล้วโอ๊ยไอ้ที่นี่มันเก่งเว้ย
อืม
แม่งแม่งเป็นเว้ยแม่ง
ไม่ธรรมดาแน่นอน
ไม่ธรรมดานอนแล้วโดนหมัดนี่ไปผมก็เลยรัดกุมเลยตอนนี้ผมก็กาดหลบบวกได้ผมก็บวกโดนมั่งไม่โดนมั่งยกหนึ่งรอดรอดยันยกสามไปถึงปุ๊บผมลงไปผมทวงหัวหน้าเลยแต่คือสภาพผมก็งอมเหมือนกันนะแล้วเขาเลยพาผมอ่ามันก็ไปแดนไปแดนห้าแดนห้าคือจะเป็นแดนแบบว่าช่างตัวผมออกมาด้วย
อืมต้นออกเลย
ครับเออเขารับปากผมผมก็เออผมได้ใจเขานะเขาก็พาผมไปผมก็ถอดตัวเขาจังหวะไปเป็นไงบ้างวะถามผมงี้ผมว่าเฮ้ยมึงก็ใช้ได้นี่หว่ามึงยืนยืนได้ยืนยืนได้ไงวะอะไรเงี้ยบอกหัวหน้าผมก็หนีเอาตัวรอดดิผมอยากถอดตัวอะไรประมาณเนี้ยมึงรู้เปล่าว่าใครผมไม่รู้ผมว่าใครหัวหน้าฟ้าลั่นสอนนายอาม
อืม อื
อดีตแชมป์มวยรอบแท็กซี่แมนวูดของอ้อมน้อย
ม โอ้โห
แต่ก่อนสมัยนั้น
สมัยนั้นคือดังมากอ่ะคือคือต้องรู้เลยต้องรู้จักเลยถูกไหมถึงว่าทำไมเอ่อโอ๊ตคอไลน์ถามว่าไหวไหม
ของอ้อมน้อย ใช่ใช่ฟ้าลั่น ใช่ครับ
แล้วก็กล้าเล่นคือคือเล่นยกต่อยกเลย
ใช่รอดมาได้ครับพาไปเรียนห้าไปถอดพนักการกลับมาเขาบอกบอกเราว่าเฮ้ยมึงไม่ต้องไปอยู่ไหนแล้วมึงอยู่ค่ายมวยนี่แหละ
เจ้าที่ที่คนนั้นน่ะนะ
เจ้าที่คนนั้น
ที่หมั่นไส้เราตอนแรกนะ
อ่าใช่ผู้บังคับแดนแต่หลังผมนี่คือว่ารูดเชือกคือแบบไหม้ไปแบบว่าดูไม่ได้เลยตอนนั้นบาดหลังผมเลยแบบเบอะไปหมดเลยแผลเป็นแผลโอ้รูดไปคือความหนีนะ
โอ้โห ครับ
หนีตายหนีตายหนีตาย
ครับ
รอดไม่ได้ได้อยู่ค่ายมวย
โอ๊ตบวกมาอะไรวันนั้น
โอ้เยอะเยอะเยอะวัดบุกเยอะแล้วทีนี้เราก็อยู่ค่ายมวยมาอยู่ไปอยู่มาได้แป๊บนึงเหตุการณ์แบบว่าไม่คาดคิดเกิดขึ้นต่อหน้าเราเลยล่ะปกติทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะอ่าอย่างขี้หมูขี้หมาบุหรี่ห้าแถวห้าสิบซองว่าไงโอ๊ตก็ประมาณห้าสิบซองคือ
เอาทำอะไรฮะ
ไปนั่งเล่นหน้ามวยหน้าตู้กัน
อ๋อไปจับมวยหน้าตู้หน้าทีวีเนี่ยนะ
ใช่ครับหน้าทีวีครับ
ครับ
จะมีคนเล่นหลายคนนั่งกันหน้าทีวีอะไรเงี้ยมีอาทิตย์นั้นคือ อยู่ๆก็มากระซิบบอกว่าพี่เอาบุหรี่ไปเล่นด้วยนะฝากเล่นด้วยเดี๋ยวผมตามไปแล้วเอาทำไมไม่มาพร้อมกันปกติจะต้องไปไหนไปด้วยกันไปพร้อมกันตลอดแล้วเราก็นั่งเล่นอยู่หน้าแล้วก็จะมีประมาณว่าขาใหญ่แล้วคือพวกผมจะนั่งนั่งพื้นขาใหญ่จะมีเก้าอี้มาเก้าอี้จะนั่งสูงกว่าเขาหน่อย
เก้าอี้ที่เรานั่งกินข้าวทั่วไปเนี่ยนะข้างนอกเนี่ยนะ
ครับแต่ทีนี้เราอ่ะนั่งอยู่ข้างข้างนี้ข้างเขาข้างขวาเขานั่งอยู่นี้ก็คือเห็นเหลี่ยมทีวีอ่ะคู่แรกก็เล่นได้เสียปกติพอคู่สองแล้วก็เอ้ยคู่แรกโอ๊ตไม่มาทีพอคู่สองไปปุ๊บกำลังต่อยอยู่พักยกสามอยู่อยู่อยู่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นว่าโอ๊ตมันก้าวข้ามบุ๋มไปเลยไปหาคนที่นั่งแล้วก็หักหักคอหักคอเขาลงแล้วก็ปัก
ครับ ครับ เข้าไปที่คอ
เข้าไปที่คอนี่เลยต่อหน้าต่อตาเลยชึกแล้วดึงออกมาจังหวะดึงออกมานี่เลือดเลือดมันพุ่งแบบน้ำเลยนะ
ชึก ครับ
ออกมาปื๊ดปื๊ดแล้วเขาก็เพิ่งรู้ตัวมั้งว่าโดนแทงเขาเอามืออุดพอจังหวะมืออุดโอ๊ตมันแทงแล้วโอ๊ตไม่ได้ไปเลยมายืนสาวอีกยืนต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวานั่นก็เซไปเซมาเซจังหวะเซเนี่ยปล่อยมือออกมาเลือดก็พุ่งมาอีกโค้กใช่ไหมว่าเลือดเนี่ยคือว่าคาวมากเลือดกระเด็นเต็มตัวผมเลย
อืม อืม
พุ่งออกมาโอ๊ตก็ถือเหล็กมารู้ตอนหลังว่าเป็นอังยี่กันใจถือแล้วก็เดินใจเย็นเลยไปหน้าแดน
ครับ ครับ
เอาไปมอบแล้วเขาก็เอาเข้าฝ่ายแล้วก็ย้ายอยู่นั้นเลยเอาโอ๊ตไปแดนห้าคนข้างผมเนี่ยเป็นลมหมดเลยนะเลือดกระเด็นออกมาแล้วเลือดมันเลอะคือตู้มวยปิดเลยวันนั้นบุหรี่ไม่หายนะบุหรี่ก็เลอะเลือดหมดเลยก็เลยหอบบุหรี่ไปเอาบุหรี่ไปเก็บแล้วก็ว่าเขาก็ชุลมุนกันอ่ะคือตอนนั้นทางระยองเขาก็ไปฮือกันไปหน้าแดนจะปิดโอ๊ตอะประมาณนั้นแต่โอ๊ตอยู่ในหน้าแดนแล้วแล้วคือความซวยเกิดจากน้องน้องโอ๊ตอีกคนนึงคนนี้ไปเก็บเสื้อผ้าให้โอ๊ตเออแล้วก็กันไป
อืม ครับ ครับ อ่า
เราอ่ะเขาไม่อะไรกับเราอยู่แล้วเพราะเราเป็นนักมวยลูกน้องผู้แดน
ครับแต่โอ๊ตเนี่ยย้ายด่วนไปแล้ว
ได้ด่วนไปแล้วคนนี้เก็บเสื้อสบายโอ๊ตจังหวะไปเก็บเสื้อผ้าโอ๊ตทางเด็กพื้นที่อะไรเงี้ยเขาก็มาลุมสกรรมปิดเด็กวิ่งเนี่ยโดนแบบว่าปุกพักปุกพักเราวิ่งวิ่งวิ่งเข้าแดนไปแล้วก็เสื้อผ้ามาเก็บไปทีหลังสรุปแล้วย้ายสองคนโอ๊ตกับน้องย้ายไปย้ายไปแดนห้าได้ข่าวว่าไม่ได้ลงโอ๊ตขออยู่บนซอยยาวเลยแล้วก็อยู่พอจะลงปุ๊บโอ๊ตขอย้ายโอ๊ตก็เลยย้ายเข้าไปแดนสามซึ่ง
ครับ เพราะอะไรทำไมโอ๊ตไม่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 ขอลงที่ไดนา
ก็เหมือนกับเขาระงับระงับเหตุไว้ด้วยเพราะแดนห้าก็พื้นที่เหมือนกันเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม อ่าก็เลยขังโอ๊ตไว้ก่อน
ใช่แล้วทีนี้ก็เลยโยกไปแดนสามแดนสามซึ่งเป็นว่าชลบุรีอะไรพวกนี้จังหวะนั้นออสมาแล้ว
อืม พี่ออสพนองตามมาอีก
ตามมาอีก
อืม
ตามมาพักใหญ่คือว่าออสตัดสินแล้วก็ตามมาเลยย้ายเหมือนกันไม่รออุทธรณ์เหมือนกันอุทธรณ์ก็เอาไม่อยู่ก็ย้ายมาเข้าสามออสกับโอ๊ตเลยไปไปรวมอยู่ที่แดนสามตอนนั้นแล้วผมก็ต่อยมวยเป็นเทรนเนอร์เป็นเทรนเนอร์เป็นเทรนเนอร์จับเป้าให้เขาปีแรกรู้สึกว่าระยองมันจะส่งเก้ารุ่นเก้ารุ่นความหมายคือว่านักมวยเก้ารุ่นนักมวยชายเก้ารุ่นนักมวยหญิงเก้ารุ่น
ครับ ต้องส่งให้ครบ
ครบเพื่อจะได้รางวัลถ้วยรวมเลอะ
แต่ถ้าเรือนจำนั้นส่งไม่ถึงอย่างละเก้าเนี่ยจะไม่ได้รางวัลนี้
ใช่อย่างละเก้าคือแต่ถ้าเกิดส่งไม่ถึงส่งเจ็ดส่งแปดแต่ได้เหรียญทองเยอะเขาก็ไม่ได้ถ้วยรวมเขาก็เลยจับแม้ผู้หญิงไม่เป็นไม่เป็นเขาก็เอาไปต่อย
อ่าให้ครบเก้าคน
เก้าคนแล้วก็จับเป้าให้รุ่นใหญ่จำได้ว่าหกสิบเก้าโลจับเป้าให้อยู่ดีๆปุ๊บถึงวันจะไปต่อยเขาก็ลดน้ำหนักอยู่ปกติพอพรุ่งนี้จะไปต่อยเขาวิ่งอยู่เท้าพลิกเท้าพลิกปุ๊บทีนี้เราได้ไปด้วยตรงที่ว่าหัวหน้ามาแจ้งตอนประมาณไขห้องเลยแหละไม่ได้แจ้งเราหรอกไขห้องบอกว่าให้เราลงลงมาลงขังมาเราก็เลยไปกับเขาเขาก็ไขมาตอนตีสี่แหละซึ่งเราเรียกเราไขลงมาลงห้องเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าไปไหนเรานึกว่าเอ๊ะออกศาลหรือไปไหนอีกหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
ครับ หรือโดนอุ้มย้ายหรือว่ายังไงถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ลงมาปุ๊บเขาบอกเขาเอาเราไปตีตัวด้วยเสร็จปุ๊บขึ้นรถ
แล้วเราก็ไม่ถามเลยเหรอเอาผมไปไหน
ยังยังไม่ได้ถามพอจังหวะขึ้นรถไปเจออ้าวนักมวยเต็มเลยนี่หว่า
ครับ
ไปกีฬาเอ้ยแล้วเราถามไปได้ไงวะเนี่ยเราก็งงเราก็เก็บไว้ในใจอยู่ใช่ไหมหัวหน้าบอกเออเดี๋ยวกูจัดการเองรู้สึกว่าจะเป็นเรือนจำวัยหนุ่มไปแข่งกันที่วัยหนุ่ม
อืม ในการแข่งขันปีนั้นแข่งขันคือวัยหนุ่มทางด้านวัยหนุ่มกลางเป็นเจ้าภาพถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็ต้องเอานักโทษระยองไปที่เรือนจำวัยหนุ่ม
แล้วผมไปคือว่าเขาก็ไม่ได้ไปหวังอะไรกับเราเขาหวังแค่ว่าเก้ารุ่นเต็มเพราะตัวอื่นเขาหวังเยอะแยะมากมายพอไปถึงปุ๊บทีนี้ผมไปชั่งบัตรไม่ใช่ชื่อเราอ่ะ
บัตรก็ไม่ได้ชื่อเราด้วย
ชื่อคนขาพลิกแล้ว
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะผมต้องบอกน้องๆก่อนว่าทำไมผมต้องตกใจนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะในการที่ทำอย่างนี้นะมันมีผลเสียกับสิงห์แม้วนะ
ครับผม
แล้วก็มีผลเสียกับเจ้าหน้าที่คนที่พาเราไปออกไปเรือนจำเนี่ย
ใช่
เนื่องจากสาเหตุที่ว่าผู้ต้องขังคนนี้สิงห์แม้วเนี่ยคดียังไม่เด็ดขาดยังไม่มีชั้น
ใช่
คุณสมบัติที่จะไปชกในการที่เป็นนักกีฬาของเรือนจำได้เนี่ยหนึ่ง
เด็ดขาด
ต้องมีชั้นเป็นนักโทษเด็ดขาดเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม
ชั้นเยี่ยม ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าหรือหรือติดมาแล้วหนึ่งในสาม หนึ่งในสี่ของโทษหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเอานี้ไปคือผิดกฎเรือนจำ
ใช่ใช่ ใช่
และก็ผิดกฎของการกีฬาของเขาด้วย
ใช่
เขาตีเป็นนักโทษแหกหักหรือหนีได้นะเพราะมันเป็นการสับตัว
แหกครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแต่ถ้าว่าคนนี้ขาเจ็บแต่เปลี่ยนชื่อให้สิงห์แม้วไปเนี่ยก็โอเคอยู่ยังไม่ถึงขนาดว่าจะแหกหักอย่างน้อยก็จะโดนทำทำวินัยตรงนี้ว่าเอ่อเงื่อนไขผิดกฎระเบียบของการกีฬาถูกไหมเจ้าหน้าที่ก็ต้องรวมด้วยนะร่วมมีส่วนร่วมในการที่ถูกไหมทั้งหมดทั้งชุดเลยถูกไหมเนี่ยนะแล้วทำไมตรงนั้นคือเรารู้ไหมว่าเราเราถ้าเราพลาดมาเนี่ยเราโดนจับได้มาเนี่ยเราเราซวยเลยนะ
ใช่ ใช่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  หมดหมด ถูกถูกถูก ตอนนั้นยังไม่รู้ยังไม่คิดแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจัดการเอง
อ๋อเราเรามั่นใจกับเจ้าหน้าที่คนนี้
อย่างเงี้ยเราก็คิดว่ามันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
และรวมทั้งเจ้าหน้าที่ก็ต้องโดนสอบด้วยนะเผลอๆโดนน่าจะโดนพักราชการเลยนะถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าต้องต้องโดนสอบแบบเป็นอย่างน้อยทีนี้ออกไปโดยที่ไม่รู้นี่แล้วก็บัตรนี่ไม่ใช่ชื่อหน้าเราด้วย
ใช่เขาให้แฟนบัตรตัวที่แบบฟั่มหน้าเข้ากับตัวแต่ตอนชั่งน้ำหนัก
อ่าเพื่อหลบสายตาคณะกรรมการ
อ่า แล้วผมหนักอยู่ประมาณหกสิบสามหกสิบสี่
แต่รุ่นที่เขาชกเนี่ยขาพลิกเนี่ย
หกสิบหกสิบเก้าหกสิบเก้า
หกสิบเก้า
ประมาณห้าหกโลครับเบรกรอบแรกไปถึงต่อยไม่ได้เขาไม่ให้ต่อยแพทย์บอกว่าต้องกินเพิ่มน้ำหนักขาดเยอะไป
ครับ ต้องให้ได้เท่าไหร่ถึงจะผ่าน
ประมาณหกสิบหก
ทำไงฮะ
เขาก็วิ่งลดน้ำหนักกันแต่ผมไปนั่งกินกินข้าวมั่งกินน้ำแดงเฮลบอยกินนู่นกินนี่ไปกินแล้วคือแบบชั่งมาสามรอบอ่ะจะอ้วกอยู่แล้ว
คือในระยะเวลาวันนั้นเลยนะวันที่จะชั่งนะกี่ชั่วโมงเองเนี่ยนะ
วันนั้นเลยครับ ครับพอกินได้รอบแรกปุ๊บผ่านผ่านไปปุ๊บไปต่อยตอนบ่ายต่อยอีกวันหนึ่ง
อืมอีกวันหนึ่งชกอืม
ใช่ใช่ ชั่งแล้วอีกวันหนึ่งต่อยพอเราไปชั่งผ่านไปปุ๊บพอผ่านเราวิ่งเข้าห้องน้ำแล้วล้วงคออ้วกเลย
อืมพอชั่งผ่านเสร็จแล้ว
มันแน่น แน่นแน่นไม่ไหวไปเจอบางขวาง
เอาล่ะนะครับไฟแรกนะครับกับนักมวยจำเป็นนะ
เที่ยวแรก ใช่ใช่
นักมวยแทนเนี่ยนะไฟแรกเจอกับเรือนจำใหญ่เลยเรือนจำกลางบางขวาง
ใช่
อ่ะทีนี้ขึ้นชกยกแรกไม่เป็นมวยเลยไม่ซ้อมมวยจับเป้าอย่างเดียวถูกไหม
ไม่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 เป็นจับจับเป้าอาศัยว่าจำมาอะไรเงี้ยแล้วก็โดนฟาลั่นมันต่อยมาอะไรเงี้ยคือเรารู้แล้วว่าว่าโดนยังไงยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็มีบวกมาแล้วไฟล์แรกก็คือชนะแบบว่ายกแรกตามยกสองยกสองพลิกกลับมาเสมอยกสามผมผมนำชนะหมัดเดียวมั้งครับ
ครับ กติกาคือมวยที่เราชกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นมวยสากลสมัครเล่นเฮดการ์ดมีนวมต่อยตามหมัดแต้มคือตามหมัด
สสมัครเล่นครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่แต่หมัด
ถูกไหมเป็นยกต่อยก
ยกต่อยกกรรมการกด
มีทั้งหมดสามยกแล้วก็สรุปคะแนนหักลบกันแล้วหมัดใครนำคนนั้นเป็นฝ่ายชนะไฟแรกสามยกรวมคะแนนมาเราชนะหนึ่งหมัด
ใช่ ใช่ แล้วก็ไม่คิดว่าจะจะเข้ารอบแต่ได้ได้ไปต่ออะไรประมาณเนี้ย
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ด้วย
ใช่รอบส องพอพอชั่งเสร็จปุ๊บลดน้ำหนักต่อเลยนะเขาลดกันเขาต้องวิ่งต่อแต่ละคนมันเกินของผมก็ลงมาสบายสบายผมก็ยังงงอยู่ว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยชนะมาได้ไงเขาก็ไม่เป็นเหมือนกันพอรอบสองไปเจอกับพิเศษทน
อืม แล้วต้องชั่งน้ำหนักอีกไหม
ช่างช่างสากลสมัครเล่นต้องบอกไว้ก่อนว่าช่างทุกรอบเข้ารอบก็ช่างทุกรอบรอบสองไปได้ช่างกินช่างผมก็กินสไตล์เดิมน่ะได้ประมาณหกสิบหกกว่าความบัตรเหมือนเดิมจน
ยกแรกเป็นไงฮะ
ยกแรกโดนโดนเขานำโดนโดนตลอดยกแรกคือว่าคือถ้าเป็นเซียนมวยคือว่าแบบเบอร์อ่ะผมก็ตามพยายามตามตามพอเขานำสองแล้วก็บวกไปก็ได้มาหนึ่งตามมาตลอดตามติดคือห่างแค่หมัดเดียวพอหมัดเดียวปุ๊บหมดยกสองเป้งมาแล้วก็เข้าไปต่อยเรากับพลิกกลับมาตามเสมอสองสองเขาก็นำเราอีกจังหวะบวกนี่แหละเขาต่อยผมผมเมาเลยดอกนั้นโดนมาเมาเมาติดเชือกติดเชือกผมก็เวียงไปอีกทีนึงไปเข้าเป้าเป็นสามสามหมดยกพอดี
ครับ หมดยกสอง
ยกสองเขาก็บอกว่ามึงหนีได้ไหมถ้ามึงหนีได้แล้วมึงชนะนะเพราะว่าหมัดที่เราออกไปหมัดเขาเรียกเขาเรียกหมัดดิบความหมายคือว่าเราใครออกเยอะกว่า
อ่าดูที่การออกหมัดใครออกเยอะกว่านะเขาเรียกว่าหมัดดิบถ้าถ้าแต้มจบยกแล้วมันเสมอกันเนี่ยถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่หมัดดิบครับ เสมอกันหมัดใช่ใช่ครับคือความขยันนะว่าง่ายๆ
อืม ครับ
พอยกสามออกตัวมาเขาเขารู้ว่าตามเราหมัดดิบเขาเดินเราชอบอยู่แล้วหนีแล้วก็วนไปวนมาวนมาวนมาเขาโป้งมาเขานำเราตอนนี้
ครับ เอาละทีนี้เป็นสี่สาม
เขานำมาสี่สามหันมาหัวหน้าบอกว่าเดินไม่มีอะไรจะเสียแล้วเราก็เดินตอนนี้เราก็เดินไปเดินมามาบวกไปบวกจังหวะเขาลื่นพอดีเขาลื่นเขาลื่นเสียหลักตรงมุมพอดีเหยียบน้ำผมแล้วต่อยไปเข้าเข้าเป้าอ่ะผมไม่รู้เราเข้าเป้าไม่เข้าแต่จอคอมมันขึ้นปึ้มขึ้นเป็นสี่สี่พอเขาลุกขึ้นมาเขาตามพอเขาจังหวะเขาตามมันจะหมดยกแล้วผมก็เลยถอยติดเชือกผมก็ต่อยไปอีกทีผมนำชนะห้าสี่เข้ารอบ
ครับ พลิกมาชนะเฉย
เข้ารอบอีก
อ่าอีกรอบนึงนี่เป็นรอบอะไรแล้ว
ตอนนี้ รอบคือแพ้ได้เหรียญเงิน
แพ้ได้เหรียญเงิน
ไอ้แพ้แพ้ได้เหรียญทองแดงแล้วอีกรอบนึง
อ่าแพ้ได้เหรียญทองแดงแล้วอันนี้
อ่ะ เขาเลยบอกว่าเขาหวังแล้วทีนี้จากที่ไม่หวัง
อ่าจากที่มายืนให้ครบเก้าคนเก้านักชกเนี่ย
ใช่
ทีนี้มองถึงเหรียญแล้วมองถึงแชมป์แล้ว
มองเหรียญเขาบอกว่าสู้นะแต่เราอะโดนไฟนี้แล้วคือว่าเราแบบรู้สึกแบบไอ้เหี้ยแม่งมันหนักเว้ยพิเศษทนเขาเป็นนะนะ
ไปเจอคนเป็นมวยเข้า
ใช่ไปเจอกับวัยหนุ่มเจ้าภาพใช่
รอบทองแดงเนี่ยนะ
รอบทองแดง เจอวัยหนุ่มโอ้โหวัยหนุ่มคือเจอเป็นอะไรที่แบบว่ากดดันอะกองเชียร์เขาเยอะอะของเขาหมดเลยว่าง่ายๆ
ครับ อ่าเจ้าถิ่นนะเอาง่ายๆเจ้าภาพอ่ะ
เจ้าถิ่น หูอื้อเลยโดนเขาก่อนเหมือนกันเหมือนเดิม
อ่ายกแรกโดนก่อนเหมือนเดิมคะแนนเป็นไงฮะยกแรกสองศูนย์เลย
โดนก่อนโดนสองศูนย์ แล้วเขาก็คงจะแบบประมาทเราด้วยเราก็ตามเข้าไปตามเข้าไปหมดยกสองเราได้มาสองหนึ่งจุดประกายเล็กๆเหมือนกับสองสามสองไฟที่ผ่านมาเราคิดเนี่ยอ้าวเฮ้ยอีกหมัดเดียวเว้ยอีกหมัดเดียวเว้ยนึกว่าหมัดเดียวแต้มหมัดดิบเราเราออกเยอะกว่าเราชนะอยู่แล้วเราก็เลยตามไปตามไปได้มาจริงๆหมัดหนึ่ง
ครับ ครับ เท่ากับเป็นสองสองแล้วพอขึ้นยกสาม
สองสองจังหวะบวกพอขึ้นยกสามปุ๊บเขานำก่อนต้นยกกลางยกผมมาได้คืนมาได้คืนอีกหมัดหนึ่งเขาเดินเหมือนเดิมเลยพอเขาเดินมาเข้ามาปุ๊บผมเด้งเชือกทีหนึ่งผมต่อยไปจริงแล้วก็เข้าไปกอดจังหวะต่อยต่อยแบบเหมือนป้องกันตัวนะโป้งไว้แล้วเขาผมก็เข้าไปกอดผมไม่คิดว่าเขาก็ไม่รู้ผมไม่รู้หรอกว่ากรรมการมันกดให้คะแนนยังไงหมัดเข้าไม่เข้า
ครับ อืม
แต่แต้มมันขึ้นสี่สามผมก็ชนะเลยเข้ารอบไปรอบรอบชิง
โอ้โห นี่นะนักมวยจำเป็นนักมวยแทน
ปัญหาเกิดตรงที่ว่าพอเข้าไปชิงหัวหน้าที่พาไปเนี่ยเขาคิดว่าพอแล้วเขามาบอกผมว่าไม่ต้องต่อยก็ได้แพ้บาย
เพราะอะไรทำไมเขามาพูดอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่เรามาถึงขนาดรอบชิงแล้วนะ
ใช่ตรงนี้ผมจุดเหตุคือว่าผมเสียใจมากเลยตรงนี้ผมเลยบอกเขาว่าทำไมหัวหน้าถึงไม่ให้ผมต่อยไปเจอพัทยาเขาบอกว่าพัทยามันไปมันไปคล้ายๆแบบไปเก็บตัวประเทศไทยมาระดับประเทศมา
อื
มันเป็นแชมป์มาสอง
ม ครับ
ปีที่แล้วก็เป็น
ดีกรีเขาแบบนี้
<laughs> ที่คิดแบบนี้เขาบอกไม่ต้องต่อยได้เหรียญเงินป่วยเดี๋ยวแจ้งป่วยอะไรประมาณเนี้ยแล้ว
อ่า อืมเพราะไม่ต้องต่อยนี่เพื่ออยากให้เราเจ็บตัวหรือว่าไง
ประมาณนั้นเขารู้อยู่แล้วว่าคนนั้นมันมันมันเก่งจริงมันเก่งจริง
เราแพ้แน่เอาง่ายๆ
ใช่ใช่
ปิดประตูแพ้เลย
ผิดประตูแพ้เราก็เลยบอกว่าหัวหน้าผมขอแพ้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะผมขอวัดได้ไหมเขาก็เลยบอกว่ามึงนอนคิดก่อนคืนนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ชั่งน้ำหนักไงเราไม่ได้ลดอยู่แล้ว
ครับ
เรากินให้เวลามึงคิดพอเขาพูดมาว่าเป็นแชมป์ประเทศไทยมาอะไรเงี้ยได้ได้เหรียญทองรอบแรกเขาได้สองสองรอบเลยระดับภาคแล้วก็ระดับประเทศเราก็คิดในใจมันเหมือนมากดดันเราเขาไม่น่าพูดเลยเขาเป็นแชมป์มาอะไรเงี้ย
อ่าพูดมายิ่งกดดันใหญ่
ใช่ไอเราก็คิดไม่เป็นไรตัดสินใจเด็ดขาดแล้วเก็บไว้ในใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงปุ๊บชั่งน้ำหนักเขาไปบอกเขาเพราะเขาจะตีป่วยตรงนั้นพอดีเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรพอเอาไงไอ้แม้มึงเอาไงต่อยผมไงผมก็จะต่อย
ครับ อืมมาถึงขนาดนี้แล้ว
ประสบการณ์นะประสบแพ้ประสบการณ์ทีนี้พอไปชั่งน้ำหนักดูดิเขาเอากูแต่ถ้าเกิดว่ามึงสู้ไม่ได้กูโยนพลาดนะเขาบอกงี้ไม่เป็นไรโยนพลาดก็โยนถ้าเกิดสู้ไม่ได้เราก็ไปชั่งน้ำหนักปัญหาเกิดอีกรอบชิงคนที่แพ้เราไปเขาจะประท้วงว่าบัตรจะไม่ตรงกับหน้าเรา
คนที่มาชกกับเขาเนี่ยไม่ใช่คนนักมวยของจริง
ใช่ทีนี้เอ้าแล้วเราทำยังไงเนี่ยหัวหน้าเขาเดินไปคุยไปเคลียร์บ้างกับกรรมการกับอะไรสักอย่างจะไม่ได้ต่อยอยู่แล้วแล้วเขาก็เลยบอกว่าไปถอดเสื้อถ่ายรูปคือถ่ายรูปเปลี่ยนบัตรตอนนั้นเลยณตอนนั้นเปลี่ยนบัตรเป็นชื่อเราหน้าเราแล้วทีนี้เราก็ได้ขึ้นต่อยพอขึ้นต่อยไฟนี้คือว่าผมไม่กดดันนะผมบวกเดียวคือแพ้เขาก็โยนผ้าอยู่แล้วเราก็คิดอย่างนี้โอ้โหตามทุกยกไฟนี้เจ็บตัวมากเลยแต่มันเป็นอะไรที่แบบว่าเขาประมาทเราหรือเปล่าไม่รู้ยกหนึ่งนี่คือว่าสามศูนย์อ่ะ
อืม ยกหนึ่งเป็นไง สามศูนย์เลยนะความห่างของหมัดที่เขาชกเข้าเราเนี่ยนะ
สามศูนย์ ใช่แล้วมันเป็นอะไรที่แบบยากนะจะตามเขาบล็อกหมัดดีเขาอย่างนี้แล้วต่อยยังไงเขาคะแนนก็ไม่ขึ้น
ครับ ก็ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นยังไงก็ไม่ขึ้นแล้วก็เฮ้ยเข้ามุมหัวหน้าบอกยอมไหมผมไม่ยอมเอาได้
อืม หมดยกหนึ่งตามอยู่สามต่อศูนย์หมัด
ใช่พอออกไปยกสองผมได้มาสองหมัดโดยที่แบบว่าเขาประมาทแล้วตอนนั้นอ่ะเขาโดนไปปุ้งนึงหัวกระเด็นไปปึ้งคะแนนขึ้นมาพี่เลี้ยงข้างมุมเขาก็ตบมือหันไปเขาทำหน้าหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วเออผมก็มีกำลังใจแต่ผมก็เดินอีกเดินเข้าไปอีกทีเขาเข้ามุมมุมนั้นเลยมุมมุมของเขาอ่ะที่น้ำมันลื่นเขาออกตัวมาเขาจะต่อยแล้วเขาสะบัดเขาลื่นอย่างนี้
อืม อ่า ครับ
ผมก็ทิ่มไปพอดีเลยโดนอีกทีหันไปที่มุมหูมันอื้อแล้วเขาได้ยินเสียงเฮ้เฮ้เขาหันมาสองแล้วสองแล้วทำหน้าแบบจริงจังแล้วอ้าวเรามีความหวังแล้วทีเนี้ยหมดยกก่อน
ครับ เออเออ ครับ หมดยกสองก็คือสามต่อสองหมัดอืม
สามสองสามสองหมัดครับ พอยกสามเขาถอยอีกผมเดินผมเดินอีกยกสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรจะเสียเพราะผมคิดว่าถ้าเกิดต่อยได้อีกทีนึงหมัดดิบผมขึ้นแน่นอน
ครับ เพราะเราออกหมัดอย่างเดียวเลยเพราะว่าเราเดินอย่างเดียวเลยถูกไหมอืม
ใช่ยังไงผมก็ชนะ ใช่พอเดินไปเดินมาปุ๊บเข้ามุมผมผมพลิกมาพลิกเขาอยู่ในเชือกผมเลยรัวหมัดรัวหมัดหมัดอะไรของผมไม่รู้แต่ผมจำได้ว่าหมัดท่าเนี่ยผมล้วงเข้าท้องไปเนี่ยนะ
มีควงมันด้วยเหรอ
มีควง
เฮ้ย
ควงเข้าไปปุ๊บแล้วผมก็ออกมาแล้วผมก็ใส่ใส่เนี่ยแหละแต่หมัดควงมันขึ้นไปแล้วขึ้นมาสามสามหันมาที่มุมเฮกันทั้งสนามเลย
เออ อื
นี่ขึ้นมาสามสามผมก็แบบหันมาเขาบอกไม่ต้องเข้าแล้ว
ครับ
ผมก็เลยถอยมาได้บ้างเลยเขาเดินตอนนี้กลายเป็นเขาเดินแล้วเนี่ย
อ่าทีนี้เปลี่ยนเกมแล้วเขาเดินแล้วทีนี้
เปลี่ยนเกมผมก็พยายามเมื่อไหร่จะหมดยกเมื่อไหร่จะยกผมก็หนีวนไปวนมามาเขาพวดเข้ามาทีนี้ผมดึงมาเขาดึงผมดึงดึงดึงออกมาเขาเขาต่อยแหละแต่มันผมจังหวะผมดึงดึงฟึบ
อ่าเราดึงปึ๊บอ่าเท่ากับหมัดเขาวืดแล้วปึ๊บ
เวิร์ดแล้วผมฮุกไปอีกทีนึงปึ้งโดนหัวเขาเข้ามาเขาข้างมุมเออขึ้นมาสี่สามตอนนี้
โอ้โหสี่สามนำแล้ว
ตอนนี้ผม นำแล้วตอนนี้คือผมอะหมดตอนไหนก็ได้เวลาเพราะว่าถ้าซีซีผมก็ยังชนะอยู่
ได้หมัดดิบอยู่
ใช่ผมก็วนไปวนมาจนเขาไม่เดินก็ยอมไปเขาชนะสี่สาม
ครับ เราชนะ
ใช่
สี่ต่อสามหมัดโอ้โห
ก็เลยคล้ายๆแบบว่าเป็นประวัติศาสตร์ไปของชีวิตเราด้วยแล้วได้เหรียญทองเราส่งเหรียญทองกลับบ้าน
ครับ นี่นะไม่น่าเชื่อนะครับนะนี่นะผมถึงบอกว่าทำไมผมมาถ่ายบุคคลคนนี้นะก็มีเรื่องนี้ที่ทำให้แบบว่าเฮ้ยมันมีอยู่จริงเหรอเอาตรงมันเป็นมวยในเรือนจำก็จริงนะครับแต่ถามว่านักมวยแต่ละคนที่ขึ้นไปชกเนี่ยที่ผมสัมผัสมาเนี่ยแต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นนะรวมทั้งพวกลักเล่พวกพี่ฉุยใต้เนี่ยที่มาแม่ไม้ลายลายลายนวมเนี่ยทุกคนเนี่ยแต่ละคนเป็นไงต่อยมวยเป็นไงมันไม่ธรรมดานะถ้าถามว่าเนี่ยคนเนี่ยเป็นแค่คนจับเป้ามวยเนี่ยก็คือรู้บักรักจำมาตั้งแต่เด็กก็จริงแต่ไม่เคยลงชกแบบว่าเป็นกิจจลักษณะ
<laughs> เราส่ง ใช่ ใช่ตามตาม ไม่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 เคยครับ
แต่กลับได้แชมป์เหรียญทอง
ใช่แล้วได้เหรียญผมส่งไปให้ที่บ้านที่บ้านเขาก็มึงต่อยมวยได้ด้วยเหรอวะอะไรประมาณเนี้ย
อ่าฮะและหนำซ้ำไปกว่านั้นขอโทษทีไม่ได้ซ้อมอะไรเลยจับเป้าอย่างเดียว
เอ๊ะใช่เขาวิ่งก็ผมก็วิ่งมั่งไม่วิ่งมั่งแล้วแต่เราเราอาศัยว่าเราใช่ใช่
ก็ควรเป็นเทรนเนอร์อาจจะไปตั้งใจอะไรเหมือนนักมวยถูกไหมฮะ
มึงวิ่งเสร็จก็เข้ามาต่อยเป้าเราถึงจับอะไรประมาณเนี้ย
โอ้โหนี่นะไม่รู้ว่าบุญพาวาสนายังไงแต่ที่แล้วได้แชมป์แล้ว
ได้แชมป์ได้แชมป์
ในปีสี่เก้า
สี่เก้าสี่เก้า
ในรุ่นหกสิบเก้าด้วยน้ำหนักแค่หกสิบสามเองด้วย
หกสิบเก้า ใช่แล้วก็ไปต่ออีกอีกรอบนึงมั้งจำไม่ผิดแต่ผมไปหกสี่
คืออันนี้คือจบจาก
จบครับได้แชมป์มาแล้ว
จากได้แชมป์ครั้งนี้คืออันนี้ระดับ
นะ ภาคภาค
ระดับภาคถูกไหมที่ได้แชมป์ครั้งนี้มาต้องถามนิดนึงกลับมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกคนที่พาไปเนี่ยกับนักโทษเรือนจำที่ตามเชียร์เราเนี่ยคือมันไม่งงกันหมดหรอ
ใช่ งงงงเขายังคิดว่าทางแจ้งไปทางเรือนจำระยองเขารู้กันหมดเลยว่าเขาเข้าใจหมดว่าผมตกรอบแรกไม่มีใครรู้ว่าผมเข้าได้เข้าเข้าไปชิงจนได้เหรียญมา
ปีนั้นนี่ได้ถ้วยรวมด้วยไหมรางวัลที่เขาว่าต้องการได้ด้วยเหรอ
ได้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 ถ้วยรวมได้ถ้วยรวมส่วนมากเรือนจำระยองถ้าย้อนกลับไปดูได้ประวัติคือว่าส่งเก้ารุ่นทุกปีปีไหนก็จะส่งเก้ารุ่นหมด
แล้วก็แสดงว่าเป็นเจ้าของรางวัลถ้วยรวมเลยใช่ไหมฮะ
ถ้วยรวมถ้วยรวมใช่ใช่ใช่แล้วกลับมาปุ๊บเสร็จทีนี้มีมีโครงการจะไปต่อแต่ทีเนี้ยไม่ได้ไปตรงที่ว่าเราออกศาลหัวหน้าแม่งช็อตกันหมดเลย
อืม ครับ ทำไมฮะ
คือว่าเขาไม่รู้ไงที่แรกหัวหน้าลูกพี่เราแค่เป็นผู้แดนใช่ไหมมันก็ต้องเป็นระดับขึ้นไปอีกเจ็ดแปดอะไรประมาณเนี้ย
อ่าก็เป็นผอส่วนเป็นผอใหญ่ไป
อ่าตอนนั้นเขาก็รู้จักเราแล้วที่เราได้เหรียญมาไอ้เหี้ยมาจากไหนอะไรเงี้ยวันนั้นเห็นเราออกศาลคืออุทธรณ์ตกเขาช็อตเขางงดิเขาก็ตามเรื่องเขามาด่าผู้แดนดิมึงเอามันไปได้ยังไงอะไรอย่างงี้เหมือนที่โค้กเราไว้ว่ามันมันมันแหกหักอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อืม อ่าจริงใช่ไหม
ใช่ใช่
พอผู้ใหญ่เบื้องบนนี่เขารู้นี่เขาตาม
ใช่เขาถามเขาถามผมว่าออกศาลคดีอะไรผมบอกอุทธรณ์ผมตกอ้าวอุทธรณ์มึงตกได้ไงมึงยังไม่ได้ขาดเหรอถามผมอย่างนี้ผมบอกยังเขาก็เลยบอกว่าเอายังไม่ได้ขาดแล้วลูกพี่มึงพางไปต่อยมวยได้ไง
มาจัดการเลยถูกไหม ครับ อืม เอาล่ะทีนี้
ผมก็เลยบอกผมไม่รู้ครับผมเลยพูดอย่างนี้เขาก็เลยไปสอบกันเป็นเรื่องเป็นราวแต่ถึงว่าเป็นแค่แค่วงในของเขาแล้วก็
ครับ
drop ผมเลยว่าจับเป้าอย่างเดียวยาวๆไปเลยอะไรเงี้ยเพราะผมฎีกาต่อเพราะอุทธรณ์กลับมายืนสามสิบสามปีสี่เหมือนเดิม
นี่ ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้จะไปต่อระดับประเทศอยู่แล้วถูกไหมฮะในน้ำหนักหกสิบสี่
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วอย่างนี้ทำไงอ่ะคือตัดอนาคตเลยเหรอ
พี่เช่เข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็
ซึ่งเราก็เข้าไปข้างในกันด้วย
เออก็จะจะไป
แล้วก็ล็อกกุญแจเขาเลย
ใช่ จะไปเติมวิตามินซีกันแรก
อ่าเขาพูดแค่นี้
ใช่ผมก็นึกไม่มีคนผมจะเกอเขาซอยกลางเลยเขาก็เดินกำลังไขไขตู้จะเอาเสื้อผ้าเก็บเครียดใส่สโลงสโลงอิสลามอ่ะเขาก็เดินไปข้างหลังปุ๊บเสร็จทีนี้เขาถามล็อกยังถามผมล็อกก็พี่พอบอกล็อกแล้วนะได้ยินเสียงโอ้ยพอหันกลับไปล็อกกลางเขาแทงกำลังแทงเขาแทงเขาหลังปักพอโอ้ยเสร็จปุ๊บหันมาเฮ้ยตกใจเขาแทงอีกทีปึกทีสองก็สะบัดคนที่ก็สะบัดปุ๊บวิ่งสวนผมมาชนผมคนหนีตายผมเชื่ออย่างกูกุญแจล็อกไว้อะหูช้างขาดเลย
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ